รางวัลที่2ครั้งที่4 156 175 156 175รางวัลที่2ครั้งที่5ครั้งสุดท้าย577 151 577 151รางวัลที่3ครั้งที่1 220 592 220 592รางวัลที่3ครั้งที่2 566 251 566 251รางวัลที่3ครั้งที่3 783 590 783 590รางวัลที่3ครั้งที่4 819 863 819 863รางวัลที่3ครั้งที่5 355 831 355 831รางวัลที่3ครั้งที่6 514 970 514 970รางวัลที่3ครั้งที่7 386 486 386 486รางวัลที่3ครั้งที่8 652 021 652 021รางวัลที่3ครั้งที่9 593 611 593 611รางวัลที่3ครั้งที่10ครั้งสุดท้าย198 725 198 725รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1 726 726รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2 258 258รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 661 661รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 404 404รางวัลเลขท้าย2ตัว77 77
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะท่านที่โชคดีถูกรางวัลกรุณานำบัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการหรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านติดตัวมาด้วยค่ะเพื่อสะดวกในการขอรับเงินรางวัล และท่านจะติด